Volt Inu จะเป็นเช่นไรต่อทำไมวันนี้ราคาถึงได้ร่วงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสาร Volt Inu นะครับสัก 3-5 นาทีด้วยกันนะครับ Volt Inu มีอะไรน่าสนใจบ้างทำไมผมต้องทำคอนเทนต์นี้ เพราะมันเป็นเหรียญที่ น่าเก็บนะครับ มีทั้งโปรเจกต์ มีทั้งโครงสร้างเหรียญที่ดีนะครับ มีการสะท้อนสำหรับผู้ซื้อประมาณ 1% และก็เหรียญนี้นะครับ ก็กำลังที่จะเข้ากระดานต่างๆ เป็นที่เรียบร้อย และจุดหมายปลายทางในระยะแรกน่าจะเป็น Okex นะครับ แล้วก็ Gate.io ที่จะเป็นเป้าหมายต่อไปของ Volt Inu Volt Inu นะครับ ก็โดยทั่วไปตอนนี้เหลือ 0.15 ตัวนะครับ จากที่มันเคยย่อไปถึง 0.16 ตัวที่ 4,000 แล้วก็มีวาฬนะครับเข้ามาซื้อจนทำให้ราคาของ Volt Inu เนี่ยไต่ขึ้นไปนั่นเอง ฉะนั้น Volt Inu นะครับก็พยายามที่จะสร้าง แรงซื้อกลับมา เพื่อจะสามารถที่จะ list บนกระดานต่างๆได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังไปได้ดีเลยนะครับ แต่อย่าลืมว่า Volt Inu เนี่ย high เดิมนะอยู่ที่ประมาณ 8,000 9,000 นะครับที่ 0.15 ตัว ตอนนี้มาได้ไม่ถึงครึ่งทางนะครับ ต้องประมาณสัก 3,000 ตอนนี้นะครับจาก 0.15 ตัวอยู่ที่ประมาณ 1,300 นะครับ ย่อจากเมื่อวานมาที่ 2,450 เนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับ เนื่องจากวันนี้ Volt Inu ก็ได้ประกาศ buy back and burn นะครับ คือมีการเผาเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีการซื้อกลับ ฉะนั้นราคาก็เลยมีการสวิงขึ้นไป รวมถึง Volt Inu นะครับ ก็พยายามที่จะปรับราคาขึ้นแล้วลดอุปทานของเหรียญครั้งหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อจะทำให้เหรียญเนี่ยมันมีวาฬเข้ามาอม และก็มีวาฬที่จะซื้อ ฉะนั้นเรื่องของ bag and burn เนี่ยนะครับ อย่าใช้บ่อย ขออย่างนี้ เพราะว่าชินจาเนี่ยใช้ 3 ครั้งนะครับ แล้วชินจาเนี่ยใช้มา 3 ครั้งและผลปรากฏว่ามีวาฬเข้ามาอมจริงๆ โดยเฉพาะครั้งแรกนะครับ พอประกาศออกมาแล้วก็อมเหรียญไว้ เสร็จแล้วก็ปล่อยลงเร็วเลยในจังหวะที่สภาวะตลาดนะครับอยู่ในช่วงตึงเครียด ฉะนั้น Volt Inu นะครับเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะใช้ตรงนี้นะครับ ตอนตลาดเนี่ยเป็นขาขึ้น เพื่อเหรียญนะจะอยู่ในช่วงพักตัว ถึงแม้ว่าเหรียญนะครับตอนนี้ ได้รับฉายานะครับของ Volt Inu จาก นักเก็บเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ เรียกนะครับฉายาของตัวนี้นะว่า ขึ้นสวนกระแสนะครับหรือไฟฟ้าช็อตสวนกระแสนั่นเอง เมื่อไหร่นะครับที่ตลาดลงเหรียญนี้จะกลับขึ้นมาดีดขึ้นอย่างรุนแรง และเมื่อไหร่ที่ตลาดตัวอื่นขึ้นนะครับเหรียญนี้จะกลับมาแดงอีกครั้งอย่างวันนี้เป็นต้นนะครับ ติดลบไปถึง 20-30% เนื่องจากว่าการเผารอบแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมถึงตอนนี้ Volt Inu ก็มีแผนนะครับที่จะเข้ากระดานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นGate.io OKEx นะครับ ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นเฟสแรกๆนะที่ Volt Inu นะครับตั้งใจจะเข้านะครับดังนั้น ในเฟสแรกๆเนี่ยเขาต้องดูต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงคริปโตขาขึ้นเนี่ยแรงซื้อของตัวนี้นะครับก็น่าจะดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ และ Volt Inu นะครับณขณะนี้ก็ได้ list บนกระดานชื่อว่า BIBOX นะครับตัวนี้นะครับคล้ายๆกระดานเล็กๆนะคล้ายๆของชินจาที่เคยเข้าไปนะครับชื่อ BIBOX นะครับตัวนี้ก็ list แล้วเป็นที่เรียบร้อย รวมถึงมีการ swap เหรียญที่ Everise ด้วยนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับที่มีการเชื่อมระหว่าง BSC กับ Ethereum นะครับเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่น่าจะเป็นคู่แข่งกับ Dojo Swap เลยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นแพลตฟอร์ม DeFi ที่จะมีการ ใช้นะครับธุรกรรมหรือเป้าหมายเนี่ยเป็นอย่างไรกันแน่นะครับเหรียญอันนี้มี แพลตฟอร์ม Everrise นะครับมีชิบะด้วยนะครับก็มีเครือข่ายในนั้นนะครับก็คือควบ2 chain แต่เราก็ไม่รู้นะว่ามีกี่เหรียญแล้วก็แพลตฟอร์มนี้จะมี เขาเรียกว่า community ใหญ่เท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับเหรียญพวกนี้เอาแหละนะครับตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับว่า Volt Inu เนี่ยก็มีประมาณ 40,000 รายนะครับหรือ 40,000 กระเป๋าที่เข้ามาครอบครอง Volt Inu นั่นเองก็ถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำที่มาแรงนะครับแล้วก็ดูว่ามี Active ด้วย นะครับแล้วก็ดูว่ามีโปรเจกต์ด้วยที่จะเข้าไปร่วมกับแพลตฟอร์มอื่น นะครับซึ่งต่างจากเหรียญกาวธรรมดาอย่างตัวอื่นนั่นเอง เอาแหละท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ Volt Inu ราคาจะไปได้ไกลหรือไม่นะครับในขาขึ้น ในขาลงรอบต่อไปผมต้องเรียกว่าในขาลงรอบต่อไปละกันนะครับเพราะว่าเหรียญตัวนี้จะ short สวนกระแสนั่นเอง ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับอยากไหมครับ ตัวเหรียญตัวนี้เอาสัก10 ดอลลาร์พอแล้วนะครับปล่อยไว้ยาวๆนะครับสูญหายสัก 5-6 ตัวคุณ ก็มีเงินจาก10 ดอลลาร์ก็มีเงินหลักล้านใช้แล้วนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเหรียญเก่าๆเหรียญเก่าๆเหรียญต้นน้ำอย่างนี้นะครับมีโปรเจกต์ ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีเครือข่ายมี back ค่อนข้างดีมากๆเลยท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ ยอมไหม10 ดอลลาร์นะครับกับ1ล้านที่คุณอาจจะได้ในอนาคตรออีกสักปีหนึ่ง แล้วคุณจะได้มันอย่าง ไม่ทันตั้งตัวเลย และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Vote Inu ด้วย ทักเข้ามาที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet เป็นเหรียญต้นน้ำ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา 3% ราคาใกล้เคียงกับชิบะเลยนะ เพราะว่าเหรียญนี้ค้ำประกันโดยชิบะนั่นเอง ใครสนใจนะครับก็ทักเข้าไปที่เพจละกัน และผมก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าชิบะนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุน ของท่านนะ จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี